คนที่เคยใช้บริการ Uber จะบอกเลยนะคะว่า Uber เป็นขวัญใจของผู้โดยสารนะคะ แต่จริงๆ แล้วต้องเผชิญกับปัญหาสารพัดทีเดียวค่ะ ทั้งเรื่องของพนักงาน การพัฒนารถยนต์ไร้คนขับนะคะ รวมถึงไม่ถูกใจไม่แน่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะภายในต่างประเทศเอง หรือแม้แต่คนขับ TAXI ในหลากหลายประเทศนะคะ วันนี้เราจะมาไล่เลียงถึงปัญหาที่ Uber ต้องเผชิญในต่างประเทศกันค่ะ
กว่าจะประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ Uber ได้ฝ่าฟันอุปสรรคสารพัดมาแล้ว และปีนี้ก็เป็นอีกปีที่บริษัทกำลังเผชิญวิกฤตอย่างหนักหน่วงตั้งแต่ต้นปี เริ่มจากเดือนมกราคมที่บริษัทต้องสูญเสียลูกค้ามากกว่า 200,000 คนภายในวันเดียว หลังจากเกิดกระแสติด #DeleteUber หรือลบ Uber เพราะลูกค้าผิดหวังที่นายทราวิส คาลานิก CEO ของบริษัทไปร่วมเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาธุรกิจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งในที่สุดผู้บริหารของ Uber ก็ทนกระแสต่อต้านไม่ไหว และต้องประกาศถอนตัวจากทีมที่ปรึกษา จากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์มีข่าวอื้อฉาวภายในบริษัท เมื่ออดีตวิศวกรหญิงของ Uber เขียนในบล็อกของเธอว่าถูกคุกคามทางเพศในที่ทำงาน โดยนางสาวซูซานฟาวเลอร์บอกว่าเธอได้แจ้งเรื่องต่อฝ่ายบุคคล แต่ไม่มีการลงโทษผู้กระทำผิด ส่วนเธอต้องถูกย้ายไปทำงานในแผนกอื่น หลังมีการเผยแพร่เรื่องอื้อฉาวผู้บริหาร Uber ได้สั่งให้สอบสวนกรณีดังกล่าวทันที พร้อมยืนยันว่าการคุกคามทางเพศขัดกับหลักการของ Uber ในเดือนเดียวกันออโต้บริษัทผลิตรถยนต์ไร้คนขับของ Uber ก็ถูก Waymo บริษัทลูกของ Google ยื่นฟ้องในข้อหาขโมยความลับทางการค้า และเทคโนโลยีรถไร้คนขับของ Google โดยระบุว่าอดีตพนักงานของ Waymo ที่ลาออกไปร่วมก่อตั้งบริษัทออโต้เป็นผู้ขโมยข้อมูลดังกล่าวไป ซึ่งทางฝั่งของ Uber ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานอกจากระดับพนักงานแล้วผู้บริหารของ Uber อย่างคาลานิกก็ตกเป็นข่าวฉาวเสียเอง เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งมีการเผยแพร่วิดีโอจากกล้องภายในรถ ที่บันทึกภาพ CEO ของ Uber โต้เถียงกับคนขับเกี่ยวกับค่าโดยสาร ซึ่งคาลานิกได้ออกแถลงการขอโทษ พร้อมยอมรับว่าตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือ และกำลังมองหาประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหรือ CEO คนใหม่ท่ามกลางปัญหาของผู้บริหารบริษัทที่เป็นผู้ปลุกปั้นธุรกิจมากับมือ Uber ยังเสียผู้บริหารระดับสูงไปในเดือนมีนาคม ก็คือเอ็ด เบเกอร์ รองประธานด้านผลิตภัณฑ์และการเติบโต ที่ลาออกแบบกระทันหัน หลังทำงานกับ Uber มา 3 ปี และเจฟ โจนส์ ประธานบริษัทก็ตัดสินใจโบกมือลาในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังจากทำงานกับ Uber มาเพียง 6 เดือนเท่านั้น ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าการที่ Uber ประกาศรับสมัคร CEO โดยไม่มีชื่อของโจนส์อยู่ในกลุ่มผู้ได้รับการพิจารณาด้วย ทำให้เขามองไม่เห็นอนาคตของตัวเองใน Uber อีกต่อไป นอกจากเรื่องวุ่นๆของคนแล้วเรื่องเทคโนโลยีของ Uber ก็ดูจะมีปัญหาเหมือนกัน โดยล่าสุด Uber ได้ตัดสินใจระงับโครงการรถยนต์ไร้คนขับชั่วคราว หลังเกิดอุบัติเหตุที่รัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่า Uber กำลังเผชิญกับสารพัดปัญหาและต้องสะสางอย่างเร่งด่วน ก็ต้องจับตากันดูว่า Uber จะฝ่าวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน